ดู mu49 ดันดินครับ ก็เข้ามาก็อย่าลืม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เถ้าแก่ใหญ่ดันดินหน้าบ้านนิดหน่อยครับ ดันดินให้พี่สาว ลูกลังสามรถ ก็มาดู เอ็ม ยู ครับ ฟังเสียงดูเพลินๆครับ ไม่ต้องไปดราม่านะครับ ว่า ก็ถ่ายให้รับชมครับ ฟังเสียง ดูประสิทธิภาพของรถ mu49 ก็ดันดินดีไหม รถ เอ็ม ยู นี่ ลูกลังสวยๆเลยครับดิลูกลังเนี่ย โอ้ mu49 นี่ก็คือสี่สิบเก้าแรงม้านะครับ แรงม้าน้อยกว่าห้าสิบแรง แต่ว่า torque ครับ torque หรือแรงบิดนี่จะดีกว่าห้าสิบแรง แต่ตัวนี้ก็ขนาดความใหญ่ก็ใหญ่กว่า และก็กว้างกว่าห้าสิบแรงนะครับ กว้างล้อเนี่ยล้อเนี่ยความกว้างล้อเนี่ยอยู่ความกว้างขนาดของรถเนี่ย จากล้อซ้ายมาล้อขวาเมตรห้าสิบครับ ก็เท่ากันกับพวก เอ็ม ยู ห้าห้าห้าเจ็ดนั่นแหละครับ เพียงแต่ไส้ยางจะเล็กกว่า ก็เดี๋ยวเอาไปลงน้ำไปนะครับ ลงน้ำก็ลงได้นะครับ ยกเว้นลมจริงๆ เป็นน้ำแบบ ไม่ค่อยลมลงตีมันเลยครับ ปั่นหน้าน้ำนี่ อืมไอ้ขนาด mu ห้าเจ็ด วิ่งผ่าน ดันใส่หน้าบ้าน ก็ เอ็ม ยู นะครับบางท่านก็ว่า ไม่แรงสู้ห้าสิบแรงไม่ได้ ก็ว่ากันไปครับแล้วแต่คนใช้ก็ ก็ดูครับขนาดความกว้างรถนะครับ ผาน เอ็ม ยู พวกอุปกรณ์พ่วงในโรตารี่ทางผานทางทุกอย่างครับ เป็นชุดผานที่ใหญ่กว่าห้าสิบแรงนะครับ รวมทั้ง ดันดินเวลาดันดินมันก็ใหญ่กว่ารถมันกว้างกว่า ดูครับมันลากผานหกใบยี่สิบสี่ กระทู้ห่างนะครับตัวนี้ ผานหกใบยี่สิบสี่ของตาช้างนี่ ไม่ใช่กระทู้ทีนะผมมีผานหกใบยี่สิบสี่เหมือนกันครับของ ซี เอ็ม ที เอามาใส่ยันมาสี่สิบห้าแรง ใบคือกัน ผานใบยี่สิบสี่ผานหกคือกันแต่ว่าพอมาดูกระทู้ ของสี่สิบห้าแรงแคบกว่าครับ ความกว้างผานจะ แคบกว่า ตัวนี้ใหญ่เลยครับเนี่ย เอาเนาะครับคลิปนี้ก็พาไปชมให้หอมปากหอมคอ